อ้าวเนี่ยครับดูครับท่านผู้ชม
ดูตามเห็นบ้านตลอด
ที่นี่เขาเล่นสีสันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแสดสีเขียว
หรือกลัวป้าเผลอลุก ต้องกดแล้วล่ะ
วันนี้ยี่สิบห้าไอ้ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเศษแล้วนะครับจะหกโมง
เดี๋ยวหัวหัวยุ่งจ้ะ ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่ในรถ cable car สายสีแดงนะครับ
มา ถ่ายรูปหนึ่ง
เรากำลังจะเดินทางไปต่อสายสีส้ม เพื่อไปรับประทานอาหารญี่ปุ่นในมื้อค่ำนี้นะครับ
ถ่ายนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ประเทศโบลิเวียครับ
หนึ่งสอง
อู้อันนี้โบสถ์
เราเข้าด้วย
อะไรนะสุสาน
เอาถ่ายสามคนเลย
ค่าเข้าประมาณ
ป้าหันมา
ถ่าย
โอ้โห
หันมา
ถ่ายสามคนเลย เออติดหน่อยนะปุ่มอยู่ไหนวะ
ตอนแรกผมนึกคุณหน่อยเป็นคนสั่งรถขี้มูกแล้วเนี่ย
หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมองไม่เห็นหนึ่งสอง โอเค
สวยสวยสวย
มองเกือบไม่เห็น
ถ่าย
สวย
เดี๋ยว
คุณนัน
นี่
เผลอลุก
ถ่ายคุณนันเนี่ย
เออ เดี๋ยวพี่พีถ่ายได้เขาเขาฝีมือสวย
อ่ะ อ่ะถ่ายหน่อย
น่ะสุสุสานน่ะเก็บกระดูก
โอ้ยสุสานไม่เอา
มีเหรอ
เนี่ยข้างหลัง
เมีย
อ๋อ
นี่
สุสาน
นี่ฮะ
เออ
อ๋อโบสถ์
ข้างล่างเป็นฮวงจุ้ยฮวงซุยฮวงซุย
เต็มเลยเนี่ยโอ้
สุสาน สุสาน ต้องมีคนตังมีตังนะเนี่ย
เต็มเลยนี่เป็นแหล่งสุสานเลยอ่ะ
ไม่ อันนี้ศาสนาคริสต์นะเขาฝังแบบเป็น
เป็นช่องช่อง
ร่างเลยอะ เป็นร่างเลย
นี่ไงเขาเป็นช่อง
เป็นแบบมีตังอะ
เป็นช่องเหมือนเมืองเหมือนคนไทยเลยอ่ะ
อืม อืม
เป็นช่องช่อง
ไม่แต่แต่ฝังแบบเป็นร่างก็มี
คอนโด เป็นคอนโด ที่คอนโด
คอนโดผีอยู่อะ
ประหยัด ลงมาข้างล่างค่อยชั่วหน่อยนะ
โอ้
อืม
ดูข้างบนดิ มันอยู่เนาะอยู่กันยังไง้ว่าบนยอดเขา
โอ ข้างบนก็สูง
โอ้โหด้านนี้
เนี่ย อันนี้เราลงมาสู่ด้านล่างแล้วนะครับ
เนี่ยพอพอเห็น ดูดิไม่มีช่องว่างเลย
ถนนเขาแคบเนาะ
เนี่ย
รถขึ้นไม่ไหวอะ
อืม
แสดงว่า
ขึ้น
เป็นแต่ที่อยู่
เนี่ย
ไม่
อาศัย
ถนนมันแคบ
สายสีแดง
ถนนแคบ
รถรถไฟฟ้ามันก็ขึ้นไม่ไหวดูแล้ว
แสดงว่าที่ที่ดิน ที่ ที่ดินพื้นราบเขาจะน้อยมากอะ
อืม
เนาะเขาจึงต้องไปเกาะอยู่บนเขาหมดเลย
ถึงต้องใช้กระเช้า
พื้นราบน้อยมากเลยอะ พื้นราบมันแทบจะเปอร์เซ็นต์
ต้องใช้กระเช้าเพราะรถก็ขึ้นลำบาก
ประชากรมันหนาแน่นเหมือนกันว่ะ
อืม
รถไม่ต้องพูดถึงเลยยากมาก
ไม่เหมือนเมืองจีนเนาะเมืองจีนห่างๆ
อืม
เพราะพื้นที่มันกว้างใหญ่
ดูจีพื้นที่
รถไฟฟ้าก็
ไพศาล
ก็เยอะ
หนึ่งหนึ่งล้านตารางเมตรแต่อะไรหนึ่งล้านอะมากกว่าเมืองไทย
นี่เห็นขอบฟ้าไหม นี่เห็นขอบฟ้า
โอ้
หนึ่งล้าน
ทางโน้นน่ะสวย
ของเรานี่ห้าแสนกว่าใช่ไหม
มีเมาะมี มีมีหิมะ
เมืองไทยอ่ะ
ห้าแสนตารางกิโลเมตร
ด้วย
เออของเขาหนึ่งล้านแต่ว่าเขาเป็นภูเขาไงบางบางที่มันอยู่ไม่ได้ไงเนื้อที่เป็น
อืม
เขาใหญ่เป็นอันดับห้าในอเมริกาใต้
ภูเขา
ดูดิโอ้อยู่ข้างบน
ประเทศนี้
เออสวยเนี่ยถ่าย
กัน
นั่งรถเยอะเลย ตีนเขาเลย ไล่เรียบลงมาเรื่อยๆ
เอาไหมเอาไหมถ่ายมาส่องกล้องมาในใกล้ใกล้ใกล้อันนั้นแล้วมันสวยมันจะทีนึงตั้งด้วย หนึ่งสองสามแต่ครึ่งตัวมันโอเคกว่า มันเห็นภาพใกล้